kimjongun เนี่ยเป็นคนที่ใบหน้าธาตุน้ำนะครับเพราะว่าหน้าค่อนข้างกลม
อ่า
อย่างนี้แต่ใบหน้าธาตุน้ำเนี่ยก็โดยตามตำราว่าใบหน้าธาตุน้ำเนี่ยคือคนที่ปรับตัวเก่งไหลลื่นไปได้ทุกที่ทุกสถานการณ์
อืม อืม อ่า
แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าถ้าเป็นโดยทั่วไปก็คือเป็นคนค่อนข้างใจดีแต่ใบหน้าkimjongunเนี่ยจะยกเว้นไม่ได้เข้าเกณฑ์ใบหน้าธาตุน้ำแบบที่บอกเพราะลักษณะปากเขาคว่ำ
ทำไมอะฮะ อ่าโอ้แต่ปากเขาเล็กมากเลยนะ
เล็กและคว่ำ
เออ
แล้วก็เป็นคนที่ตาเล็กด้วย
ครับ
เห็นไหมครับ
อืม
คนใบหน้าธาตุน้ำที่เป็นลักษณะใบหน้าใหญ่ขนาดนี้แต่ตาเนี่ยดูเล็กกว่าใบหน้า
ครับ
คือสัดส่วนมันไม่สมดุลกันถ้าพี่เอกลองมองจะเห็นว่าหน้าเขาใหญ่มากเลยแต่ตาเขาเล็กนิดเดียวลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ายึดถือเอาตัวเองเป็นใหญ่
อืม ใช่ อืม
คือตัวเองเป็นศูนย์กลางของการตัดสินใจทุกเรื่อง
ครับ
นะถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยก็เรียกว่าเป็นคนค่อนข้างเห็นแก่ตัว
อืม
นะเรียกว่าแบบนี้เลยนะครับ
เพราะปากเขาเล็กกว่าจมูกอีกนะคือจมูกแล้วปากเขาเล็กลงไปอีก
คือแทบจะพอดีพอดีกับปีกจมูก
ใช่ใช่
แทบจะพอดีกันเลยนะครับผู้ชายเนี่ยควรจะปากกว้างจะดีกว่า
อืม
ปากกว้างปากใหญ่คือใจกว้างพูดจามีเหตุมีผลเปิดเผยอย่างเงี้ยปากเล็กมากเนี่ยก็คือ
อ๋อ
ใจก็เล็กแคบ
อืม
นึกออกไหม